โอ้หลุดมาเราไปเลย หลุดมาเราไปเลย ทางนี้ จังเลยนี่ หลุดมาแล้วตัวนี้ หลุดมาทางไหนทางเข้าบ่
อือฮึ
ว้าย เป็นหาได้กิน ครับสองเส้นหา ได้อยู่ครับผม
นี่แหเขาจริง
ได้มกอยู่ ปลาขาวหน่อยครับปลาขาว
เขาน้อย
ขาวหางแดงขาว อย่างเนี้ยบุ
เขามาจอมเบ็ดอยู่นี่เลย
หมอกมาแล้ว จอมอยู่
มีปลาไม่กี่ถุงมันบ่
ปลาคอนอยู่แล้ว จากยามดังขึ้นมาครับ ปลาใหญ่ปลาได้กี้ครับได้กี้ปลาหน่อย อากาศเย็นดีแท้ๆ หมอกเต็ม หนองเลย
ปลาตัวนั้นร้อยมาพี่เดี๋ยวบ้าง
โยนมันเข้าไฟไปเลย สุกเพิ่น ไว้ยังสียังได้กระสุก ปลาขาวสุกแล้วดินี่
ปลาขาวถิ่มขายไฟก็สุกแล้วเขาเจ้าว่า
สีนครับ ขาวผุดี ปลาหน่อยเสียบเพื่อน กลางบ่ได้ครับ หัวมัน ตาเขียวมีกระเสียบเพิ่น ใครอยู่ดังทีเขานี่
ก็เลยกิน
นี่สองเส้นหาครับเพราะอะไร กดออกเรียบร้อย เครื่องซ้ำอยู่ ว่าได้กินครับแล้วครับ ครับได้แน่อยู่ครับผมกุ้งฝอย แต่ว่าหม่องนี้โตบ่ใหญ่ปานใดครับโตบ่งามปานใดโตงาม แต่ว่าแห่งบ่ใหญ่ก็เลย นะครับ ดกดิกดกดิก หลายอยู่หลายเติบหลายเติบ คนกะละมังครับผม ก้อยก้อย